วันนี้เราจะไปกันที่นครนายก สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาพนักงาน สวัสดีค่ะ
ไปอะค่ะ
สวัสดีค่ะ เขาให้รีบมาเพื่อมาเคลียร์งานกัน ไม่มีงานอะไรต้องเคลียร์กันเหรอคะไปแล้วเราก็ยังไม่ได้เปิดตัว เปิดตัวดาวเด่น ดาวเด่นหนูอยู่ไหนเนี่ย
ตอง
อองตองสอง ดาวเด่น
สวัสดีค่ะ
อันนี้ มันไม่ใช่ผมทรงนี้ที่หนูทำให้แม่ แล้วเด็กคนนั้นยังไงน่ะ
นั่นก็อันยองคือกัน
อันนี้อองตอง
อันยอง
น่าจะค้นหาละ นู่นนี้
กลัวกลัวกลัว
ใครทำ
แล้วใส่รองเท้าใครอยู่
ใครทำ
น้องใส่รองเท้าใครคะ
เท้าพี่อุงไง
ของพี่อุง แล้วแม่หนูหายไปไหนอีกแล้วล่ะ แม่จ๋ารอนานแล้วค่ะเนี่ย นี่เราแม่คนเดียวเลยนะคะ รู้ไหมคะเนี่ย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
หนูยังขัดใจกับทรงผมแม่อยู่มันไม่ใช่ทรงนี้ที่หนูทำให้อ่ะ แล้วนะคะ เราก็ใกล้จะออกแล้ว แล้วเราจะมาบอกว่าสถานที่ในวันนี้ที่เราจะไปก็คือ วันนี้เราจะไปกันที่นครนายก
เฮ้ ไปกัน
ไปกันนครนายกเจอกันค่ะ
จุ๊บจุ๊บกันก่อนจุ๊บจุ๊บ
อันนี้น่าจะไอ้แม็กบุ๊กเรียนอะ
โอ้โห ฟ้าของ อือหมวก นี่กับยายบ้านค่ะทุกคน
พร้อมค่ะ
Are you ready?
Yes Let's go
<laughs> Are you ready?
Go go. แล้วแล้วแล้วคนอ่ะเราหมายถึงคนอ่ะ หรือ ว่า
Are you ready?
มีใครนั่งไหนบ้าง
เออ ดูของตัวเองว่างตั้งเยอะโหเอ้ย Let's go นี่นะคะทุกคนเราซื้อกล้องมาใหม่ เพื่อที่ว่าจะให้แม่ถ่ายนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีไปเซอร์ไพรส์ พี เอฟ ซี ด้วยแฟนคลับ เขาเปิดร้านอาหารอยู่ตรงนั้นพอดี แถบแถบนั้นใกล้มาก อุ้ยหนึ่งชั่วโมงเองอะจากเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราเจอคาเฟ่ที่ไหนจะแวะก่อนเพราะตอนนี้หิวมาก เอายังคะ อันนี้สามสิบอยู่แล้วใช่ไหม
โอ้ อ้าว จุกไปไหนแล้ว
เป่าไปเหรอ เป่าไปอ่ะ อยู่หลังล้อตรงนี้เอง ตรงนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ เอานี้ เอ้ย เดี๋ยวเขาเอานี้
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวมันไป
เอาละค่ะทุกคน เราได้ออกเดินทางของจริง เป็นไงบ้างคะ เป็นไงยังไงบ้างคะ
ไม่เป็นยังไงล่ะคะกินข้าวรออีกแล้ว
อิ่มอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ แม่
ขอบคุณนะคะ
ตั้งใจนี่
แม่จอยทำน้ำมาให้นะคะ มีแคบหมู แล้วก็ข้าวเหนียวหมูของคุณแม่
เห็นไหมคะทุกคน ต้นข้าวเขียวๆเลย สวยมาก โอ้ นี่ไง อันนี้ต้นอะไรนะ
ใครรู้คอมเมนต์
<laughs>
แบบใหม่แบบสับเฮ้ย
ใจเย็นค่ะ
หนูว่ารูไหน รูนี้หรือรูหน้า
รูนี้รูรูนี้ล่ะค่ะ
ฮะ
นู่นน่ะเห็นไหมมันจะไปทางโน้น
เด็กถิ่นเนาะแม่แม่เด็กถิ่นเนาะ
แม่เก่งแมปมาก
ไม่ใช่แม่เด็กถิ่นแถวนี้
แม่อยู่แถวนี้
ถึงแล้ว เลือกกาแฟกันเถอะเจ้า ตอนนี้เราทำเลนวายหายนี่ไม่รู้มันจะเห็นหน้าไหมโอ้ อาจารย์ เอ๊ะไหนขนมหวานอะ อ๋อ อ๋อคาเฟ่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็คือวันนี้นะคะ จริงๆเรายังไม่ได้บอกน้องๆเลยว่าที่พักเราคือที่ไหน หรือว่าแม่เองก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าที่พักเราคือที่ไหนกิจกรรมมีอะไรบ้างนะคะ แล้วเราก็จะทำอะไรบ้างเขาเรียกว่าเป็นทริปเซอร์ไพรส์ก็จะเห็นว่าน้องๆเตรียมกระเป๋ามาเยอะมาก โอ้คุณจอยนั่งหลังตรงเชียวนะคะ
มาใช่ลาเต้ปั่นเป็นสเปรย์
นี่จริงๆพี่ตัดผมตรงนี้ให้แม่ น่ารักไหมเนี่ยนะคะทรงที่เอิงตัดให้อ่ะ แต่ว่าตอนนี้มันผิดพลาดเนี่ย แม่ทำผมทรงอะไรมาไม่รู้ นี่คืออาหารของเรา อันนี้ของเราทูต โอ้อันนี้สวยจริง สีแดงแรงฤทธิ์พิชิตลีดเดอร์ แล้วโบนัสก็กินอยู่ข้างหลัง
เม็ดเยอะอยู่
ได้ไหมคะ อร่อยนะคะน้องจอย อร่อย
อุ้ยมันกินทุเรียนจริงกันเนี่ย
เพราะเขาบอกว่าทุเรียนแท้ มันทุเรียนกวน ยังอิ่มอยู่เลยค่ะ จะว่าไปอ่ะ นี่แม่ถ่ายเร็ว ยินดีต้อนรับสู่เมืองนครนายกแล้วค่ะ อีกหกนาทีค่ะทุกคนจะถึงร้านอาหารของเรา เอา เดี๋ยวเราพวกเราลงกันแล้ว
เออ แล้วเขาก็ ต้องรู้แล้วสิว่าพี่เอิงมา
เออ จริงนั่นน่ะเขารู้แล้วนั่นน่ะ เขารู้แล้วทุกคน ไม่เขารู้แล้วเขาถ้าเกิด เอฟ ซี เห็นแล้วเขาก็จำได้แล้ว
ใช่ แต่ว่าหมายถึงเพื่อนเราอะเลิกรักมาก
ลองให้พี่นัทลงไปก่อนไหมล่ะพี่เอิญคนสุดท้าย
ปะปะ สวัสดีค่ะ น่ารักพูดยังไงอ่ะ โอ้จะร้องไห้เอาจะมากันร้องไห้หมด โอ้
อย่าร้องไห้ค่ะ
ไม่คิดว่าจะมาหา
หาแล้วค่ะ
ตั้งใจค่ะ ตั้งใจจะมาเลย
โอ้
โอ้ยอ่ะ
ไป
ติดตามทุกคนเลยอะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วแล้วทีมงานก็ลงมากันก่อนว่าจะเซอร์ไพรส์ เขาเรียกว่าครัวบ้านทุ่งอะไรนะเลี่ยงเมืองนครนายก
ไปแล้ว ตำป่า ต้มแซ่บกระดูกอ่อนแล้วก็ไก่หนึ่งตัวค่ะ
แล้วไก่
ค่ะนี่ค่ะ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนน่ากินมาก
ข้าวเหนียวเอาไหมคะลูก
ตำป่าค่ะทุกคนก็ลาบ กุ้งแช่น้ำปลาสดชื่นมากอ่ะ แล้วตอนนี้ชุดหนูก็ถูกกระเด็นกระดอนไปด้วยอาหารนะคะ
มิวอิ่มจริงเหรอ
นี่คือวิวนะคะ ที่จะไปที่พักค่ะ โอ้
ว้าว
ย
แพ้วก็เลย
นี่คือบ้านเรา แม่ค่ะมีรถไหมดูหน่อย
ทางนู้นไม่มีค่ะน้องแพร กักถนนไว้ให้อยู่
ไม่มีค่ะมาแพลวปิด
รูไหนเนี่ย นี่เหรอ
ระวังนะลูก
แต่มันอันตราย
สวยสวยสวย
นี่นะคะทุกคน
อืม
เออ
ลูกใจเย็นนะคะ
ค่ะค่ะ
สวยงาม
สองนาทีสองนาที เฮ้ย
หืมหอมขนุน
ทำไมมันเหมือนวนวนไปทางออกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ขับได้นะ อยากรู้
เฮ้ยนี่นี่เจอแล้ว เจอป้ายที่พักแล้วค่ะ นี่ค่ะ ป้ายที่พักของเรา Valcony Villa นครนายก ไป มีความหวัง ลุย ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วทีเนี้ย
เงียบสงบดีนะ
สนุกจังอ่ะ ชอบขับรถอย่างเงี้ย
เรียน
ชอบแบบนี้คุณแม่ ชอบค่ะ
สวยมากเลยค่ะ เลี้ยงดีมากเลย
อ้วนท้วนสมบูรณ์มากค่ะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ค่ะ เอาเช็คอินนะคะ ใครมานะคะ Valcony Villa อย่าลืมแวะถ่ายน้องนะคะเอาเอา
ถ้วยแล้วโอ้โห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 
เอา เอาน้อง
งงแล้วทำเสร็จแล้วก็งง
มันยืนนิ่งเลยเอาสองตัว แม่ค่ะหนูอยากเลี้ยงควายค่ะ
เออ
มันน่ารักอ่ะ
แต่มันไม่ทนร้อนนะ เธอต้องเอามันเข้าร่มบ่อย
ตอนเนี้ยเหมือนเราจะออกแมปนะ อ๋อยังยัง
ๆไม่ออกไม่ออก
คดเคี้ยวเลี้ยวรถ
คดเคี้ยวดีเนาะ
อืม
อืมมันแบบ
แล้วเราก็จะมาเจอป้ายอีกครั้งตรงนี้ค่ะ
เก่งมาก
เย้ ถึงแล้ว คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
สวยค่ะ
ยังไม่ทันเห็นข้างในเลย
ยังไม่เห็นข้างในเลยค่ะแต่ว่าสวยจริงค่ะ
เห็นข้างนอกก็สวยแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ บรรยากาศดี
นี่ก็คือวิวข้างหน้าที่พักนะคะ
มีหน่อไม้ด้วยไปเบิ้งทุ่งนากัน
ไปเบิ้งทุ่งนากันบ่
ไปเบิ้งทุ่งนากันนะคะ หลังจากที่ ที่แบบขับรถมายาวนานมากอู้ ข้าวเขาทำไมสวยจังเลยนะลูกเนาะ
ว้า ค่ะหูเขียว เขียวชะอี เอ้ย
เขียวชะอุ่ม
เขียวขจี เขียวชะอุ่มปะปะเข้าที่พักกันก่อน ว้าว ทางเข้า สวยมาก
โอ๊ยล็อกรถก่อนค่ะ
เอามา เอามา หนูอยากมีบ้านแบบนี้ค่ะ
เราแพ้ถูกหวย ประโยคนี้พูดมาตั้งแต่สมัยเด็กๆจำได้ไหม
ตั้ง ตั้งแต่หนูจำความได้อะ เราแม่ถูกหวยก่อน
รองเท้าด้านนี้ใส่ในบ้านได้
นี่นะคะ มีรองเท้าเปียก ว้าว
แต่ที่จริงแล้วเราไม่ใส่ก็ได้นะ
สวยอะ นี่ก็คือพื้นที่ เล่นกิจกรรมกลางแจ้ง เดี๋ยวเราต้องมาออกกำลังกายกันตรงนี้นะคะโซนทำอาหารทุกคนเดี๋ยวเราต้องได้มาใช้แน่นอน อุ๊ย
อุ้ยเนี่ย
มีบอร์ดเกม
คุณโบราณต้องพกเลย
ใช่ เมื่อกี้บนรถวันนั้นกับน้องเค้กกำลังพูดกันว่าลืมเอาบอร์ดเกมมา
ใช่
โอ้ ชอบมากอ่ะดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ บ้านพักสวยมาก
มีทุกอย่างเลยค่ะทุกคน
ต่อไปเป็นห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอน Family Room นะคะ ห้องนี้จะนอนได้สี่ท่านค่ะ เราจะมีอีกสองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ไปดูกันไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ คุณจอยค่ะ อยากอยู่บ้านอย่างนี้ค่ะ ทำไงดีคะ
เดี๋ยวแม่ถูกหวย
ทำไมเหรอ
ว้าว
คืออะไร เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลย
เออ ไปค่ะ แล้วนี่ก็เป็นอีกห้องนึง อืม วิวดีมากค่ะทุกคน
นี่ไงลมใส่ตลอด
คุณแม่ค่ะ อันนี้ได้เซ็กซี่ของจริงแล้วค่ะ
ไหนคะ
เนี่ยค่ะ แม่พร้อมจะเซ็กซี่โชว์ด้วยเหรอ
สวยสวย ฮะ
เนี่ยนะ เดี๋ยวแม่ต้องมาแช่น้ำตรงนี้นะ โอเคไหม
ใส่ผ้าถุงได้ไหมคะ แบบตีโป่ง
เอาอีกแล้วนะคะ เข้าสู่ช่วงโทรหาคนทางบ้านค่ะ กับคุณจอยนะคะ
วิวหลักล้านนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนค่ะ
เออวิวหลักล้านอ๋อ
เนี่ยโรงเรียนมัน
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกเหรอ ดูเด็กๆรู้เรื่องไหม
เธอต้องพูดออกมา
รู้ อืม สองสอง
แกอย่าแย่งเรากิน รายการอะไรคะ เกมซ่าท้ากึ๋น You don't know babe when you hold me and kiss me slowly. โอ้ยขนลุก แม่ขนลุกคุณค่ะโรแมนติกนะคะ อันนี้มันเพลงตลกหรือไงเนี่ยคุณแม่ คนคนนี้อะไรพอลูกจะหอมก็ไม่ให้หอมแล้วพอลูกไม่
ก็มันจะกระเดียมอ่ะ
เออ สนุกไหมคะ
ลมแบบลมก็แรงอ่ะ
ไม่ คือลมมันพัดมาโอ้โห ข้างบนก็ถ่ายรูปนะคะ ส่วนคุณแม่
จริง เราเสิร์ฟกันอย่างเดียว
เฮ้ยเปิดตัวก่อนเปิดตัวก่อน
เกมนี้คิดว่าตัวเองจะชนะไหมคะ
ก็ต้องอยู่แล้วค่ะ
ไฟมันแรง ไฟมันแรงอะเนาะ
เฮ้ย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  นี่ไง
เป็นแชมป์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
นี่ไง นี่ไงได้ข่าวได้ข่าวว่า เอ่อ กินขนมปังท่านี้เหรอคะ ทำให้ดูใหม่อีกรอบนึงได้ปะ
ดูวิธีการ อ่านของเขานะคะเขาต้องเอามือถือไว้ไกลๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มือถือไว้ไกลๆอย่างเงี้ยเพื่ออ่าน มือคุณน้องอุงนี่ man handsome จังเลยนะคะ อันนี้ master bedroom ดีมากอะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าโซนนั่งเล่นก็จะได้เห็น เด็กๆทำกิจกรรม ไป เดี๋ยวเรา <coughs> เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปเล่นน้ำกันโอเคไหมคะแม่ โอเค ถึงเวลาที่เราคอย Are you ready?
<laughs>
Are you ready?
เย่ ไป
ต้องบอกก่อนว่าแม่จ๋ากลัวการเล่นน้ำใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
มาเดี๋ยวหนูจะ สอนอุ่นคน
แต่แต่ว่าแม่ไม่ไปลึกนะคะลูก
โอเค จะให้แม่เริ่มจากตรง น้อยน้อยโปรดเนาะก้าวลงไป เป็นไงคะ
นั่งตรงนี้ได้ไหม
อ่ะค่อยๆลงค่อยๆลง เอาที่ขาถึง
ไม่กลัวหนู
คุณแม่มีประสบการณ์ว่าไงนะคะขออีกรอบเอา
ประสบการณ์นั่งห่วงยางค่ะ
<laughs> แล้วไงคะ
ไปเที่ยวที่ทะเลแล้วทีเนี้ยค่ะก็มีเพื่อนนะคะเขาเขาโดดขึ้นข้างๆอ่ะแล้วแม่ก็เกาะอย่างเงี้ยค่ะแล้วห่วงยาง ตลบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ล้มทั้งหมดเลยค่ะแล้วแล้วแต่ว่าแม่คิดว่าแม่จะต้องตายแล้วแต่มันไม่ตายเพราะว่าขาแม่ยังถึงอยู่
เดินได้ไหมคะ
เดินได้ค่ะแต่ว่าต้องมีอะไรเกาะ
ไหนลองปล่อยปล่อยหน่อย นี่ไง นี่ไงแม่ก็เดินได้นี่ไม่ต้องเกาะอ่ะลองค่อยๆปล่อยมือค่อยๆถ้าเกิด ถ้าเกิดเดินไม่ได้ก็มาจับใหม่ได้ นี่นะคะ แม่จอยคนที่เก็บเงินส่งลูกเรียนว่ายน้ำตั้งแต่อะไรนะ
ตั้งแต่อนุบาลค่ะ
อนุบาลนะคะ แต่ตัวเองไม่ยอมว่ายน้ำมาค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าแม่ว่ายน้ำไม่เป็นแม่ก็เลยกลัวลูกแม่ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ
อ๋อ ก็เลยให้หนูเรียน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปแม่ไปว่ายน้ำที่หมู่บ้านได้แล้วมั้งเนี่ย ได้เล่นกับน้องอองตองละมั้ง ส่วนทางนู้นนะคะ เริ่มแล้วของจริง ฝึกว่ายน้ำครั้งแรกในวัย สี่สิบเก้า นะคะ ทุกคนปรบมือให้แม่จอยหน่อยค่ะ เย้ ปะค่ะ
ก็ลงไม่รู้
อืม ร้านหมูกระทะห้วยปรือนะคะ น้ำจิ้มยกสองเอาละค่ะ ทางนี้ก็ทาน <laughs>
แล้วค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนนะ
ตอนนี้ทุกคนกำลังฉุบแย่งอุงเอิงนะคะ
ยังอ่ะ อันนี้คือผู้หญิง ขึ้นมาพ่นน้ำพ่นน้ำพ่นน้ำ
การแข่งขันเรือเปรี้ยว
อะไรเนี่ยโอ้ย มิวยังกลับตัวไม่ได้ เลดี้ ตามตามพี่โบน่าตาม
น้องมิวหมดมาหมดแล้วน้องมิวเย้
แพลกี้กับน้องต้นตาลตาลตะโนดชนะค่ะ
โอเคค่ะทุกคนขอตัวไปเล่นก่อนนะคะ บ๊ายบาย เหมือนจะอาบน้ำเสร็จกันหมดแล้วนะคะ แล้ว ที่เรามายืนอยู่ตรงนี้ตรงโซนครัวนะคะ เพราะว่ามี request จากน้องน้องคุณแม่จอยนะคะหิวค่ะ เขาได้ฟังโฆษณาบะหมี่เกาหลีนะคะ จากน้องมิว เลยตั้งหน้าตั้งตารอที่จะกินเล่นน้ำมักจะหิวเป็นพิเศษแบบนี้แหละค่ะ นี่หนูจะโชว์นี้ retainer retainer เพชรพี่ปิ้งก่อนแต่แม่พี่บอกให้ทาก่อน หอมมาก
เพิ่งจะลงไป
<laughs>
ค่ะ
มันชื่อเกมอะไรอ่ะแต่นี่แพรสอนเป็นใช่ไหม
แพลสอนสูตรใหม่ค่ะทุกคนให้เราทาผสมตาม
เชื่อเชฟค่ะ
โอเค ใส่หมดเลยไหมคะเชฟ
เลยถ้าเราติดหวาน
เด็กน้อยมายืนรอ เด็กน้อยมายืนรอกินแล้วค่ะ เอาสู้เขานะคะแม่ครัว
นี่อะไรหรอ
อันนี้คือที่อุงเอิงทาไม่แล้วแม่จำที่แถวทาเมื่อกี้นี้ได้ไหมคะคุณรอไม่ไหวแล้วนะคะ ถ้าทางจะหิวจัดค่ะ โอเค อ๋ออร่อย
อร่อยไหมคะ
อื
อืม
มอร่อยแม่เอาอีก
ใช
อืม่ อืมสูตรนี้อร่อย
อยากเพิ่มความอร่อยไหมคะ
ทำยังไงคะ
นี่ น้ำพริกกากหมูแม่จอย กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ
งงมาก คือ คือยังไงคะ เดินไปคิดมาเหรอ อยู่ที่ก็เดินมาอยากเพิ่มความอร่อยไหมคะ
แม่ติดใจอาหารเกาหลีแล้ว
น่ากินมากค่ะ
ไส้กรอก ติดกันอย่างนี้หน่อยนะคะ เพื่อความอร่อย
เออแล้วไส้กรอกต้องแตกขนาดนี้เลยจะได้เข้าเนื้อ
ซอสซึมอันนี้เหรอคะ
ให้แค่นี้เหรอคะ
เชฟทำไมห่วงจังเลยคะ
เชฟให้แค่นี้เหรอคะเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยเหรอ
อ๋อ โอเค ให้อภัยได้ค่ะ มีคนแอบแซ่บค่ะ
แม่จอยใจดีค่ะ
น้ำพริกกากหมูแม่จอยใจดีนะคะ ซื้อได้นะคะ ผ่าน Shopee ไลน์ Facebook TikTok ค่ะ มีหลายเมนูหมูของแม่จอยนะคะ ใครอยากลอง แบบออนไลน์สั่งได้เลยค่ะ
น้ำพริกกากหมูแม่จอยนะคะ กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ วันนี้เราจะกินกับมาม่าเกาหลีนะคะ
อืมอร่อยอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเมมเต็ม เพียงวันเดียว See you tomorrow นะคะ สวัสดีค่ะ มี มีเด็ก
รอมีเด็กรอกลับห้องแล้ว
เดี๋ยวต้องไปส่งน้องก่อน เดี๋ยวนี้เอิงนอนเร็วมากนะคะ ตอนนี้เวลากี่โมงนะคะแม่ เรากินมื้อเย็นกันที่กี่โมงนะคะ
น่าจะเที่ยงคืนแล้วค่ะ
เที่ยงคืนแล้วถือว่าดึกแล้วสำหรับอุงเอิง เดี๋ยวอุงเอิงนอนก่อนเที่ยงคืนค่ะ ง่วงมากก็
เอามาค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่วันนี้
สนุกค่ะ
แม่แม่ได้ไปเที่ยวกับแบบ เด็กๆอย่างเงี้ยรุ่นหนูเงี้ย บ้างไหมเคยไหมในชีวิต
ไม่เคยค่ะ
แล้วมาแล้วรู้สึกไงรู้สึกตัวเองเป็นเด็กขึ้นไหม หรือร้อนวันวานหรืออะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ก็ไม่ได้ย้อนวันวานค่ะ แต่ เหมือนกับว่าได้ทำอะไรที่ที่ไม่เคยทำค่ะ เหมือนกับว่าลงเล่นน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก้าวผ่านความกลัวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะ
อืมทริปนี้เป็นทริปแรกที่ได้มาเที่ยวกับเด็กๆในทีมนะคะ ก็หวังว่าจากนี้พวกเราจะมีแต่ความสุข สวัสดีนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย